ลุงขับอ่าแท็กซี่มากี่ปีแล้วอะ
ทำไมอ่ะ
อยากรู้ไหม
หลายปีแล้วเป็นสิบปีแล้ว
อยากรู้ว่าเวลาแบบว่าขับแท็กซี่อ่ะเราต้องไปส่งรถจริงไหม สมมติถ้าตอนเย็นๆอย่างเงี้ยใกล้จะมืด
จริงดิแต่ถ้าถ้าเขาขับกะต้องไปส่ง
อ๋อ
ไม่ฮะ
นานๆทีไม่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 ได้นั่งแท็กซี่นานมากเลย นี่ก็เพิ่งมานั่งนี่แหละเพิ่งมีโอกาสมานั่ง
เออ
ก็เคยคิดจะจะขับพวกรถโดยสารนั่นแหละแบบรถ พวกอะไรนะที่มันเป็นแก๊ปที่มันเป็นรถแบบเนี้ยแต่มันเป็นของแก๊ปอะ
อืม
ก็เคยคิดจะทำแต่ว่าเหมือน เออเหมือนมันยากไปหน่อยก็เลยแบบว่า อยากจะขับแท็กซี่ไงแต่ก็ไม่รู้ว่ามันต้อง ต้อง ไปสมัครที่ไหน
อืมเนาะโอ้โหว่าไง
อืม แล้วเวลาขับแท็กซี่ต้องเสียค่าอันนั้นไหมคะค่าค่าเช่าหรืออะไรเงี้ย
เดี๋ยวที่เราไม่มีรถก็ต้องเข้า
อ่ะแต่ว่าถ้าเรามีรถเราก็ไม่ต้องเช่าอืม ลุงปัจจุบันแท็กซี่เริ่มต้นราคาเท่าไหร่อ่ะ
ยังไงถามยังไงไม่เข้าใจ
ก็คือแบบว่าอ่า ขั้นต่ำในปัจจุบันของแท็กซี่เงี้ยเขาจะตั้งราคามันเท่าไหร่แบบเริ่มต้น
สามสามสิบห้าบาท
อ๋อสามสิบห้าบาท แล้วมันจะมีโอกาสลดลงไหมอะ
ไม่ มันมีแต่จะขึ้นไม่มีรถอะ
อ๋อมีแต่จะขึ้น
เก็บขึ้น คือของที่
ไม่ได้นั่งแท็กซี่มาหลายปีแล้ว เออมุกก็เย็นดีนะมึงเนาะ
ไปถึงแอร์เหรอ
นะเออ แท็กซี่ไม่ไม่ค่อยนั่งเลย
หนูเรียนอยู่ที่มอนู่นเหรอ
ใช่
เราพักที่นี่ แล้วมันเดินทางไกลเหรอ
เดินทาง
ไกลมากไม่รู้ว่าเขาอยู่ได้ไง ผมมาช่วยเขาขนของ
มานั่งปีนึง
ตอนนี้ย้ายแล้วไง
อ่าตอนนี้เพื่อนย้ายแล้วเขาก็เลยแบบ
ย้ายไปอยู่นู่นเหรอใกล้ๆอ่ะ
อยากย้ายไปอยู่หอพักใกล้ๆมหาลัย
เวลาเดินทางก็จะไปดู
จริงๆอะควรย้ายตั้งแต่ปีก่อนแล้วไม่ใช่มาย้ายตอนนี้
ชอบถามว่าทำไม
อ๋อ
ปีไหนแล้วลูก
ตอนนี้ขึ้นปีสองแล้วครับ คุณลุงแล้วเวลาขับแท็กซี่อ่ะวันหนึ่งอ่ะมีลูกผู้โดยสารเยอะไหมอ่ะ
มันมันก็แล้วแต่เราขยันไม่ขยัน
อ๋อ
เออ
แล้วรถตู้เอ่อสีชมพูสีนู่นสีนี่มันต่างกันยังไงอ่ะ
ไม่รู้รถตู้ไม่รู้ไม่เคยขับ
อืม ลุงวิ่งถึงกี่โมง
เดี๋ยว เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วลูก
มาเดี๋ยวเข้าบ้านนะ
เออนี่ออกแต่เช้า
อ๋อออกแต่เช้าเลย
อันนี้แท็กซี่นี่เป็นงานอิสระใช่ไหม หรือว่าแบบมีอู่
มันอิสระลูกแต่ช่วงเนี้ยหาหากินลำบาก เพราะคนคนมันก็คนมีแต่ไม่ค่อยขึ้นกัน
อ๋อ
ตั้งแต่โควิดมา
เออเนาะ
แต่โควิดเนี่ย
เหมือนโควิดมาแล้วคนจนเลย
คนไม่ค่อยขึ้น คน ประหยัดกันเยอะ
ใช่ใช่ อีกอย่างโซนแถวนี้มันเหมือนมันจะมีรถสองแถวรถเมล์อะไรเงี้ยวิ่งตลอด
อืม
อืม ลุงวิ่งไกลที่สุดที่ไหนเหรอคะ
มันแล้วแต่ไปทั่วหรอก
ออกไปทั่ว
แต่แต่ผู้โดยสารก็จะได้ไป